Carlsbad 911, what is your emergency?
Yes, my girlfriend left last night and she hasn't made it back to the hotel.
What is your name?
It's Robert Early. I mean, I've talked to her parents, to her ex-husband. I mean, nobody's heard from her, and she was pretty intoxicated.
And where are you at?
The Stevens Inn.
Let me go ahead and have an officer come see you, okay?
Okay, thank you.
Uh-huh.
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ Thecrimelady คดีดังต่างแดนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะย้อนกลับไปในปี 2014 ที่เมืองคาลสเบดในรัฐนิวเม็กซิโก ประเทศอเมริกากันค่ะ ซึ่งบทสนทนาที่ทุกคนได้ยินไปในตอนต้นคลิปก็คือบทสนทนาของโรเบิร์ตตอนที่เขาโทรไปแจ้ง911ว่าเอมิลี่แฟนของเขาหายตัวไปในคืนวันที่ 1 มีนาคมปี 2014 หลังจากที่เธอมาเยี่ยมเขาจากต่างเมือง แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันว่าเอมิลี่หายไปไหนและเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เรามาทำความรู้จักกับเอมิลี่กันก่อนนะคะ เอมิลี่ แลมเบิร์ตมีอายุ 30 ปีขณะเกิดเหตุ เธอมีผมบลอนด์สูงประมาณ 170 เซนติเมตร หนัก 79 กิโลกรัม และมีรอยสักรูปนกฮูกอยู่บนหลังของเธอ เอมิลี่เป็นคุณครูสอนเด็กประถมของโรงเรียน O. Henry Elementary School ที่เมืองการ์แลนด์ รัฐเท็กซัส และเธอมีลูกสาว2คนที่มีอายุ 4 และ 5 ปีในตอนนั้นกับโดเนแวน แลมเบิร์ต สามีเก่าของเธอที่ได้หย่ากันไปในปี 2013 แต่ทั้งสองคนยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และช่วยกันดูแลลูกๆด้วยกันเป็นอย่างดี เอมิลี่เป็นคนร่าเริงสนุกสนานและเป็นที่รักของทุกคน เรียกได้ว่าใครได้อยู่ใกล้เอมิลี่ก็จะมีความสุขไปตามๆกัน ไม่นานหลังจากหย่ากับสามีเก่า เอมิลี่ก็ได้มาเจอโรเบิร์ต เออร์ลี่ซึ่งที่จริงแล้วทั้งสองคนโตมาในหมู่บ้านและเรียนที่เดียวกัน แต่พวกเขาไม่ได้รู้จักกันในตอนนั้น เพราะโรเบิร์ตมีอายุมากกว่าเธอ 3 ปี และเรียนคนละชั้นกัน จนกระทั่งในเดือนพฤศจิกายนปี 2013 หลังจากหย่ากับสามีเก่าได้ไม่นาน เอมิลี่ก็ได้ add โรเบิร์ตไปใน Facebook เพราะเธอเห็นว่ามีเพื่อนเหมือนกัน ทำให้เธอเข้าใจผิดว่าโรเบิร์ตเป็นเพื่อนคนอื่นของเธอ อย่างไรก็ตาม หลังจากคุยกันใน Facebook ได้ไม่นาน ทั้งสองคนก็ได้มาเจอกันครั้งแรกที่งานปาร์ตี้แห่งหนึ่ง ทำให้ทั้งสองคนตกหลุมรักซึ่งกันและกันในทันที และเพราะพวกเขาต่างก็ผ่านการแต่งงานมาแล้ว และเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกัน ทั้งสองคนจึงเข้ากันได้เป็นอย่างดี ซึ่งจากวันนั้นมาจนถึงตอนนี้ที่เอมิลี่หายตัวไป พวกเขาคบกันได้ประมาณ 4 เดือน แต่ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเป็นความสัมพันธ์แบบรักทางไกล เพราะโรเบิร์ตทำงานในบริษัทน้ำมันแห่งหนึ่งที่เมืองคาลสเบด รัฐนิวเม็กซิโก ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของเอมิลี่ประมาณกว่า 760 กิโลเมตร หรือใช้เวลาขับรถประมาณเกือบ 8 ชั่วโมง วันศุกร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 2014 หลังจากเสร็จงานสอนที่โรงเรียน เอมิลี่ขับรถไปหาโรเบิร์ตที่เมืองแคลสเบดรัฐนิวเม็กซิโก เพื่อใช้เวลาด้วยกันในวันหยุดสุดสัปดาห์ พวกเขาได้ไปเช็คอินที่โรงแรม Best Western Stevens Inn และได้ไปเที่ยวกันในวันรุ่งขึ้น ซึ่งเป็นวันเสาร์ เอมิลี่โทรคุยกับดอนน่าแม่ของเธอเป็นปกติ และแม่ของเธอบอกว่าเธอดูมีความสุขดี หลังจากออกไปเที่ยวกันเสร็จ ทั้งสองคนก็กลับมาที่โรงแรม และออกไปดื่มกันต่อในคืนนั้นที่ Blue Cactus Bar ซึ่งเป็นบาร์ของโรงแรมที่พวกเขาพักอยู่ แต่ขณะกำลังดื่มกันอยู่นั้น ทั้งสองคนก็เริ่มมีปากเสียงกัน หลังจากมีผู้ชายคนหนึ่งที่นั่นมาจีบเอมิลี่ และบอกว่าถ้าโรเบิร์ตดูแลเธอไม่ดี เขาจะเป็นคนพาเธอกลับบ้านเอง แน่นอนว่าโรเบิร์ตไม่พอใจ พวกเขาจึงเริ่มทะเลาะกัน ทำให้เอมิลี่เดินกลับไปห้องพักคนเดียวด้วยความโกรธ และต่อมาไม่นาน โรเบิร์ตก็กลับมาที่ห้องพักเช่นเดียวกัน แต่เมื่อเขากลับมาถึงห้อง เขากลับไม่เจอเอมิลี่ แต่สัมภาระข้าวของรวมถึงโทรศัพท์ของเธอยังคงอยู่ในห้อง โรเบิร์ตคิดว่าเดี๋ยวเธอก็คงกลับมา แต่หลังจากรอจนถึงเช้าแต่เอมิลี่ก็ยังคงไม่กลับมา โรเบิร์ตจึงโทรไปหาพ่อแม่และสามีเก่าของเอมิลี่ว่ามีใครเห็นหรือเจอเอมิลี่บ้างไหม แต่ก็ไม่มีใครได้ข่าวจากเอมิลี่เลย โรเบิร์ตจึงตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจว่าเอมิลี่แฟนของเขาหายตัวไป หลังจากได้รับแจ้ง ตำรวจก็ไปที่โรงแรมที่โรเบิร์ตและเอมิลี่พักอยู่ทันที สิ่งแรกที่พวกเขาทำก็คือไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรม จากนั้นพวกเขาไปตรวจสอบที่ห้องพักหมายเลข 402 ที่ทั้งสองคนเข้าพัก ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าสัมภาระรวมถึงโทรศัพท์ของเอมิลี่ยังคงอยู่ในห้อง นอกจากนั้นรถของเธอก็ยังคงจอดอยู่ที่นั่น และพบกระเป๋าของเธออยู่ในรถ ตำรวจพูดคุยสอบถามข้อมูลเบื้องต้นกับโรเบิร์ต ซึ่งเขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ตำรวจจึงขอให้เขาไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจ นอกจากนั้น สตีเวนและดอนน่า พ่อและแม่ของเอมิลี่ รวมถึงลูกสาวทั้งสองคนของเธอก็เดินทางมาที่สถานีตำรวจเช่นเดียวกัน ทำให้ตำรวจได้ทำความรู้จักกับเอมิลี่มากขึ้นว่าเธอเป็นคนยังไง ซึ่งจากการพูดคุยกับพ่อและแม่ของเธอทำให้ตำรวจคิดว่าเธอไม่ได้แค่หนีไปอย่างแน่นอน เพราะเธอสนิทกับครอบครัวของเธอมาก และเธอไม่มีทางทิ้งลูกๆของเธอไปแบบนี้ ลูกๆของเธอถามตำรวจว่า แม่ของหนูหายตัวไป คุณลุงจะพาแม่ของหนูกลับมาใช่ไหมคะ ทำให้ตำรวจรู้สึกสงสารครอบครัวนี้เป็นอย่างมาก เขาปลอบใจและรับปากเด็กๆไปว่า พวกเขาจะทำทุกอย่างในการหาตัวเอมิลี่และพาเธอกลับบ้าน ทั้งๆที่จริงๆแล้ว พวกเขาไม่รู้เลยว่าตอนนี้เอมิลี่อยู่ไหนหรือเป็นยังไงบ้าง ส่วนทางฝั่งโรเบิร์ต ตอนนี้ตำรวจพยายามรวบรวมข้อมูลจากเขาให้ได้มากที่สุด ซึ่งโรเบิร์ตก็เล่าทุกอย่างให้ตำรวจฟัง และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เขาบอกว่าเมื่อวานซึ่งเป็นวันเสาร์ พวกเขาไปเที่ยวกันที่ Carlsbad Caverns National Park ก่อนที่จะไปต่อกันที่เมืองรอสเวลล์ ซึ่งถ้าใครไม่ทราบ ที่นี่เป็นที่ที่ว่ากันว่า UFO ได้บินมาตกในปี 1947 ทำให้ตอนนี้กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่หนึ่งของรัฐนิวเม็กซิโก จากนั้นพวกเขาไปทานอาหารเม็กซิกันกันที่ร้านอาหารที่มีชื่อว่า Tijuana's Mexican Grill and Cantina โรเบิร์ตบอกว่าพวกเขาสั่งฟาฮิทัสและมาการิต้ามาคนละที่ ก่อนที่จะไปต่อกันที่ผับที่มีชื่อว่า Farley's Food Fun and Pub แต่ที่บอกว่าผับนี่คือไม่ได้เป็นผับแบบบ้านเรานะคะ มันจะเป็นเหมือนร้านอาหารซะมากกว่า ถ้าเป็นผับแบบบ้านเราเขาจะเรียกว่าคลับ หลังจากออกไปเที่ยวกันทั้งวัน ทั้งสองคนก็กลับมาที่โรงแรม และออกไปดื่มกับเจ้านายของโรเบิร์ตที่บาร์ของโรงแรมในคืนนั้น อย่างที่ได้บอกไปในตอนแรก ซึ่ง Blue Cactus Bar เรียกได้ว่าเป็นบาร์ที่เดียวในเมืองคาลสแบดทำให้คนมาเที่ยวกันเยอะเป็นปกติ มีคนที่สังเกตเห็นโรเบิร์ตกับแอมิลี่ที่นั่น ซึ่งเขาบอกว่าทั้งสองคนดูมีความสุขกันดี เต้นกันกอดกันเป็นปกติ จากนั้นแอมิลี่เดินไปเล่นพูลที่คล้ายกับสนุกเกอร์ แต่เพราะชุดที่แอมิลี่ใส่ในคืนนั้นค่อนข้างสั้น ทุกครั้งที่เธอโน้มตัวเล่นพูล โรเบิร์ตจะคอยมายืนบังเพื่อกันไม่ให้คนเห็น จากนั้นแอมิลี่เดินมาบอกเขาว่ามีผู้ชายมาจีบเธอ ซึ่งโรเบิร์ตบอกว่าเขาก็นอยๆและบอกแอมิลี่ไปว่า ถ้าอยากไปกับผู้ชายคนนั้นก็ไปได้เลยนะ แอมิลี่จึงเดินออกจากบาร์ไปด้วยความโกรธ ซึ่งตอนแรกเขาคิดว่าเธอแค่ออกไปสูบบุหรี่แล้วจะกลับเข้ามา แต่หลังจากรออยู่สักพักแต่แอมิลี่ก็ยังไม่กลับเข้ามาในบาร์ โรเบิร์ตจึงเดินกลับไปที่ห้องพัก ตำรวจถามเขาว่าทำไมแอมิลี่ถึงไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วย โรเบิร์ตบอกว่าโทรศัพท์ของเธอแบตหมด และพวกเขาแค่ออกไปที่บาร์ของโรงแรม เธอจึงทิ้งโทรศัพท์ไว้ในห้อง เมื่อโรเบิร์ตกลับมาถึงห้องพักแต่ไม่เจอแอมิลี่ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนแล้ว ความคิดแรกของเขาก็คือแอมิลี่อาจไปกับผู้ชายที่มาจีบเธอที่บาร์ แต่เขาก็ไม่ได้เห็นกับตาว่าเธอไปกับใครจริงๆ จากไทม์ไลน์ทั้งหมดที่โรเบิร์ตเล่า ตำรวจได้ไปตรวจสอบทั้งกล้องวงจรปิด ใบเสร็จและพยานผู้พบเห็น ซึ่งเหตุการณ์ก็ดูเหมือนจะเป็นไปตามที่เขาเล่า แองจี้เพื่อนสนิทของแอมิลี่ได้เปิดเพจใน Facebook และตั้งชื่อว่า Finding Emily เพื่อใช้ในการกระจายข่าวในการหายตัวไปของแอมิลี่และได้สั่งทำโปสเตอร์ประกาศคนหายเพื่อแจกจ่ายไปยังสถานที่ต่างๆในเมืองคาลสแบด นอกจากนั้นสื่อท้องถิ่นยังให้ความสนใจกับการหายตัวไปของแอมิลี่และได้พากันออกข่าวอย่างรวดเร็ว ส่วนตำรวจก็ทำงานกันอย่างหนักเช่นเดียวกัน 36 ชั่วโมงผ่านไป ตำรวจก็ยังคงสัมภาษณ์โรเบิร์ต เพราะตอนนี้โรเบิร์ตเป็นเพียงแค่เบาะแสเดียวที่ตำรวจมี เพราะเขาเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับแอมิลี่ จากทฤษฎีที่โรเบิร์ตคิดว่าแอมิลี่อาจไปกับผู้ชายที่มาจีบเธอในคืนนั้น ตำรวจจึงไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด และพบว่าแอมิลี่ไม่ได้ไปไหนกับใคร เธอเดินออกมาจากบาร์คนเดียวก่อนที่เธอจะหายตัวไป นอกจากนั้นจากสัมภาระรวมถึงรถของเธอที่ยังอยู่ที่โรงแรม ทำให้ตำรวจหันมาเพ่งเล็งที่โรเบิร์ตมากขึ้น ตำรวจถามเขาว่าตอนที่พวกเขาทะเลาะกันในบาร์มีใครเห็นบ้างไหมว่าพวกเขาทะเลาะกัน โรเบิร์ตบอกว่าเขาไม่ได้ทะเลาะกันใหญ่โตอะไร และคิดว่าคงไม่มีใครสังเกตเห็น อย่างไรก็ตาม ในคืนนั้นมีผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าโรเบิร์ตมีการใช้กำลังกับแอมิลี่ ตำรวจจึงถามโรเบิร์ตว่าปกติเขาเป็นคนโกรธง่ายหรือเปล่า ซึ่งโรเบิร์ตบอกว่าไม่นะ เขาไม่ได้เป็นคนโกรธง่าย เขาไม่เคยมีเรื่องกับใคร และไม่เคยถูกจับในข้อหาใช้กำลัง โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าตำรวจได้มีการไปพูดคุยกับภรรยาและแฟนเก่าของเขาแล้ว ซึ่งปรากฏว่าเขามีการใช้กำลังกับพวกเธอเช่นเดียวกัน ทำให้ตอนนี้ตำรวจสงสัยในตัวโรเบิร์ตมากขึ้น และที่เขาบอกว่าแอมิลี่ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปในคืนนั้น เพราะโทรศัพท์ของเธอแบตหมด เธอจึงวางทิ้งไว้ในห้อง แต่จากการพูดคุยกับพ่อและแม่ของแอมิลี่ พวกเขาบอกว่าปกติแอมิลี่จะพกโทรศัพท์ติดตัวตลอดเวลา นอกจากนั้นจากการเล่าไทม์ไลน์ของโรเบิร์ตทำให้ตำรวจรู้สึกว่าเขาท่องจำทุกอย่างมาเป็นอย่างดี เพราะปกติคงไม่มีใครจำได้อย่างแม่นยำว่าวันนั้นไปทำอะไรเวลาไหน หรือสั่งอะไรมากินมาดื่มบ้าง คืออาจจะจำได้แต่อาจต้องใช้เวลานึก แต่โรเบิร์ตกลับสามารถเล่าได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ทำให้ตอนนี้โรเบิร์ตกลายมาเป็นผู้ต้องสงสัยในทันที ตำรวจจึงขอให้เขาเข้าเครื่องจับเท็จ ซึ่งเขาก็ตอบตกลง ตำรวจจึงนัดเขาให้มาเข้าเครื่องจับเท็จในวันถัดไป ซึ่งเป็นวันอังคาร และเป็นเวลากว่า 53 ชั่วโมงแล้วที่เอมิลี่หายตัวไป ในการถามคำถามของการทดสอบการจับเท็จ จะใช้เทคนิคในการถามคำถามเดิมๆ แต่เปลี่ยนคำที่ใช้ไปเรื่อยๆ เช่น ตำรวจถามโรเบิร์ตว่า คุณรู้ไหมว่าเอมิลี่อยู่ไหน คุณรู้ไหมว่าเอมิลี่อยู่ไหนตอนนี้ คุณรู้ไหมว่าตอนนี้เอมิลี่อยู่ไหน ซึ่งโรเบิร์ตตอบว่าเขาไม่รู้กับคำถามทั้งหมด อย่างไรก็ตาม ผลออกมาว่าเขาไม่ผ่านการทดสอบ โรเบิร์ตไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ผ่านการทดสอบ และขอทำการทดสอบอีกครั้ง ซึ่งนี่ไม่ใช่การสอบใบขับขี่ที่สอบไม่ผ่านแล้วจะขอสอบใหม่ได้ ทำให้ตอนนี้โรเบิร์ตกลายมาเป็นผู้ต้องสงสัยอย่างเป็นทางการ จากการสัมภาษณ์ธรรมดาจึงกลายมาเป็นการสอบปากคำ ตำรวจเค้นถามเขาอีกครั้งว่าตอนนี้เอมิลี่อยู่ไหน ซึ่งตอนแรกเขาก็ยังคงยืนยันว่าเขาไม่รู้ แต่ตำรวจเห็นได้ว่าภาษากายของเขาเริ่มกระอักกระอ่วนและตึงเครียด เหมือนเขากำลังปิดบังอะไรบางอย่าง จากตอนแรกที่เขาบอกว่า คืนนั้นหลังจากกลับมาที่ห้องพักแล้วไม่เจอแอมิลี่ เขาจึงรอเธออยู่ในห้องจนเช้า แต่เธอก็ยังไม่กลับมา ตอนนี้เขาบอกว่าเขาขับรถออกไปตามหาแอมิลี่แต่ก็ไม่เจอ ตำรวจไม่เชื่อสิ่งที่เขาพูดและพยายามเค้นถามไปเรื่อยๆ จนโรเบิร์ตเปลี่ยนเรื่องอีกครั้ง ครั้งนี้เขาบอกว่าเขาเห็นว่ามีคนมารับแอมิลี่ไปในรถกระบะสีขาว ซึ่งเป็นผู้ชายคนเดียวกันกับคนที่มาจีบเธอในคืนนั้น แต่ตำรวจก็ยังรู้สึกว่าโรเบิร์ตโกหกอยู่ดี เพราะถ้านี่เป็นความจริง ทำไมเขาถึงไม่เล่าให้ตำรวจฟังตั้งแต่แรก ว่าเขาเห็นผู้ชายคนนั้นมารับเธอไป ทำไมถึงเพิ่งมาบอกตอนนี้ ตำรวจจึงเค้นถามเขามากขึ้น ทำให้ตอนนี้โรเบิร์ตเริ่มประหม่าเป็นอย่างมาก และเขาเล่าให้ตำรวจฟังต่อว่า หลังจากเขาเห็นผู้ชายคนนั้นมารับแอมิลี่ไปในรถกระบะสีขาว เขาจึงขับรถตามไป จนผู้ชายคนนั้นมาจอดรถที่บ้านร้างแห่งหนึ่ง เขาอ้างว่าเขาเห็นเอมิลี่ในรถของผู้ชายคนนั้นแทบจะไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไร และหลังจากจอดรถ ผู้ชายคนนั้นก็ลงจากรถแล้ววิ่งมาหาเขาพร้อมด้วยท่อแป๊บง้างกำลังจะทุบเขา แต่เอมิลี่วิ่งเข้ามาห้ามทำให้ท่อแป๊บไปโดนหัวเอมิลี่แทน เอมิลี่ล้มฟุบลงไป เขาจึงตกใจเป็นอย่างมาก และทิ้งเอมิลี่ไว้ที่นั่นแล้วขับรถหนีไป เพราะเขากลัวว่าเขาจะมีความผิดในการร่วมกันทำร้าย ถึงแม้ตำรวจจะยังคงไม่เชื่อในสิ่งที่โรเบิร์ตเล่า แต่ตอนนี้ตำรวจได้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของสถานที่เกิดเหตุ พวกเขาจึงขอให้โรเบิร์ตพาไปที่บ้านร้างแห่งนั้น ซึ่งตั้งอยู่บนเนินติดกับทางหลวงเลิฟวิง พวกเขาขับรถมาถึงหน้าบ้าน จอดรถและเดินไปตรวจสอบบริเวณรอบๆ ตอนแรกโรเบิร์ตเดินตามตำรวจไปด้วย แต่ตำรวจบอกให้เขารอที่รถ สิ่งแรกที่ตำรวจสังเกตเห็นก็คือ รอยลากอะไรสักอย่าง พวกเขาจึงเดินตามรอยนั้นไป ซึ่งอ้อมไปทางข้างหลังของบ้านบริเวณที่เป็นทุ่งหญ้า ทำให้พวกเขามาพบกับร่างของแอมิลี่นอนอยู่บนพื้น สภาพร่างของเธอสวมใส่เพียงแค่เสื้อชั้นในเท่านั้น และดูเหมือนจะมีบาดแผลฉกรรจ์บริเวณหัว ตำรวจสามารถระบุร่างของเธอได้ทันทีจากรูปและรอยสัก สิ่งแรกที่ตำรวจกังวลก็คือ พวกเขาจะแจ้งข่าวร้ายนี้กับครอบครัวและลูกๆของเธอยังไง เพราะจริงๆแล้วแอมิลี่มีพี่ชาย แต่พี่ชายของเธอถูกรถชนเสียชีวิต 2 ปีก่อนที่เธอจะเสียชีวิต ทำให้ตอนนี้พ่อและแม่ของแอมิลี่ได้เสียลูกไปทั้งสองคน หลังจากตำรวจเจอร่างของเอมิลี่ พวกเขาก็เดินกลับมาที่รถและบอกให้โรเบิร์ตทราบ ตอนแรกโรเบิร์ตพยายามแสดงให้เห็นว่าเขาตกใจ แต่เขาก็ยืนสูบบุหรี่ต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตำรวจคนที่สัญญากับลูกๆของเอมิลี่ไปว่าจะตามหาเอมิลี่และพาเธอกลับบ้าน เริ่มอ่อนไหวและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อนตำรวจอีกคนจึงเห็นว่าเขาควรไปพัก และตั้งให้ตำรวจอีกคนมาสืบคดีนี้ต่อ ตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่าเอมิลี่เสียชีวิตแล้ว ต่อไปสิ่งที่พวกเขาต้องทำก็คือทำยังไงก็ได้ให้โรเบิร์ตพูดความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเอมิลี่กันแน่ และถ้าเขาเป็นคนทำร้ายเอมิลี่ ตำรวจต้องพยายามพูดให้เขายอมรับสารภาพให้ได้ ซึ่งตำรวจคนนี้ไม่เหมือนตำรวจคนก่อนๆ เพราะเขาพยายามสร้างความสัมพันธ์กับโรเบิร์ต คุยกับโรเบิร์ตเหมือนกับว่าเขาเข้าใจสถานการณ์ดี และทำให้โรเบิร์ตรู้สึกเหมือนกำลังคุยอยู่กับเพื่อน ซึ่งก็ดูเหมือนจะได้ผลเป็นอย่างดี โรเบิร์ตเริ่มเสียงสั่นและถามตำรวจว่า ในสถานการณ์แบบนี้ถ้าเขาถูกจับ เขาจะยังได้เจอหน้าลูกของเขาไหม จากนั้นเขาชวนตำรวจคนนั้นออกไปสูบบุหรี่และคุยกันข้างนอกเพื่อผ่อนคลายความเครียด ซึ่งเป็นอะไรที่โชคดี เพราะตำรวจคนนั้นพกพาเครื่องบันทึกเสียงติดตัวไว้ในเสื้อแจ็คเก็ตของเขา เพราะถ้าโรเบิร์ตรับสารภาพข้างนอกห้องสอบปากคำซึ่งไม่มีกล้องหรือระบบบันทึกเสียง ก็จะไม่สามารถใช้เป็นหลักฐานในการจับกุมเขาได้ อย่างไรก็ตาม จริงๆตำรวจเองก็ประหม่าไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะเขาไม่รู้ว่าเครื่องบันทึกเสียงเปิดอยู่หรือเปล่า แน่นอนว่าเขาจะหยิบออกมาเช็คดูก็ไม่ได้ เพราะถ้าโรเบิร์ตเห็นเขาอาจไม่ไว้ใจและไม่ยอมรับสารภาพ ระหว่างเดินกันออกไปข้างนอก ตำรวจพยายามใช้มือไปกดปุ่มบันทึกเสียงในเสื้อแจ็คเก็ตของเขา โดยไม่ให้โรเบิร์ตรู้ แต่เขาก็ยังไม่แน่ใจอยู่ดีว่าตอนนี้เครื่องบันทึกเสียงเปิดอยู่หรือยัง และก็เป็นไปอย่างที่คาดการไว้ก็คือ โรเบิร์ตรับสารภาพขณะยืนสูบบุหรี่กันข้างนอก ซึ่งจริงๆแล้วเครื่องบันทึกเสียงในเสื้อแจ็คเก็ตของตำรวจได้บันทึกคำรับสารภาพตอนอยู่ข้างนอกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย แต่เพราะตำรวจไม่แน่ใจ ทำให้เมื่อสูบบุหรี่เสร็จและกลับเข้าไปในห้องสอบสวน ตำรวจต้องพยายามให้โรเบิร์ตเล่าสิ่งที่เขาเล่าข้างนอกอีกครั้ง เพื่อให้กล้องและระบบบันทึกเสียงในห้องสอบสวนบันทึกคำรับสารภาพของเขา ซึ่งเป็นอะไรที่ท้าทายเป็นอย่างมาก เพราะเขาไม่สามารถพูดปูทางให้โรเบิร์ตรับสารภาพได้ เพราะมันจะดูเหมือนเขาพยายามบังคับให้โรเบิร์ตรับสารภาพ โรเบิร์ตจึงต้องรับสารภาพด้วยตัวเอง ถึงจะสามารถใช้เป็นหลักฐานในการจับกุมเขาได้ และนอกจากคำรับสารภาพของโรเบิร์ตแล้ว ตำรวจไม่มีหลักฐานอย่างอื่นที่สามารถใช้ในการจับกุมเขาได้เลย จึงเป็นอะไรที่ไม่ง่ายเลยสำหรับตำรวจ อย่างไรก็ตาม สุดท้ายโรเบิร์ตก็ยอมรับสารภาพและเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดอีกครั้ง ว่าเรื่องเริ่มมาจากที่มีผู้ชายมาจีบเธอในบาร์ และพวกเขาเริ่มมีปากเสียงกันที่นั่น ก่อนที่เอมิลี่จะเดินออกมาด้วยความโกรธตอนเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง ซึ่งตอนนี้ทั้งสองคนดื่มกันไปค่อนข้างเยอะพอสมควร จากนั้น 20 นาทีต่อมาตอนเวลา 5 ทุ่ม 50 นาที โรเบิร์ตก็เดินออกจากบาร์กลับไปที่ห้องเช่นเดียวกัน ซึ่งในห้องตอนนี้ เอมิลี่กำลังเก็บข้าวของ เพราะเธอต้องการเลิกกับโรเบิร์ต แต่โรเบิร์ตไม่ยอมให้เอมิลี่ไป เพราะเขาอ้างว่าเขาไม่อยากให้เอมิลี่เมาแล้วขับ พวกเขาจึงเริ่มฉุดกระชากลากถูกันไปมา เอมิลี่บอกให้โรเบิร์ตปล่อยเธอ แต่โรเบิร์ตก็ไม่ยอมปล่อย เธอจึงกัดโรเบิร์ตเข้าที่แขนอย่างแรง ทำให้โรเบิร์ตบันดาลโทสะขึ้นมาทันที ด้วยความโกรธเขาโขกหัวตัวเองเข้ากับฝาผนัง ก่อนจะเริ่มทุบตีและเตะเอมิลี่ เขาเตะเธอครั้งแรกเข้าที่ปาก ซึ่งตอนนั้นเธอยังโอเคและลุกขึ้นยืนได้ จากนั้นเขาเตะเธออีกครั้งเข้าที่หน้า จนเอมิลี่ล้มฟุบหมดสติไป โรเบิร์ตเริ่มสติแตกและไม่รู้จะทำยังไง เขาจึงอุ้มเอมิลี่ขึ้นไปบนรถของเขา แล้วขับไปที่บ้านร้างที่พบร่างของเอมิลี่ในเวลาต่อมา แต่ในรถระหว่างทาง เอมิลี่รู้สึกตัวและพยายามต่อสู้ป้องกันตัวเอง โรเบิร์ตจึงหยิบที่สูบลมยางรถยนต์มาตีที่หัวเธอไปหลายครั้ง จนเอมิลี่นิ่งไป จากนั้นเขามาจอดรถที่หน้าบ้านร้างหลังนั้น แล้วใช้เชือกมัดคอของเธอกับรถของเขา แล้วลากเอมิลี่ไปทิ้งไว้ตรงทุ่งหญ้าหลังบ้าน ซึ่งรอยลากที่ตำรวจเห็นตอนไปตรวจสอบที่บ้านหลังนั้น ก็คือรอยลากร่างของเอมิลี่นั่นเอง จากการตรวจสอบ รอยลากมีระยะทางถึงกว่า 155 เมตร ผลการชันสูตรพบว่าสาเหตุการเสียชีวิตของเอมิลี่เกิดจากการได้รับบาดเจ็บจากการทุบตีด้วยของแข็งไม่มีคม และเอมิลี่ยังคงมีชีวิตตอนที่โรเบิร์ตลากเธอด้วยรถของเขา ทำให้ในที่สุดในวันที่ 5 มีนาคมปี 2014 3 วันหลังเอมิลี่เสียชีวิต โรเบิร์ตถูกจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน ลักพาตัวและปกปิดทำลายหลักฐาน ซึ่งมีโทษจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่อนุญาตให้มีการลดหย่อนโทษ ซึ่งแน่นอนว่าโรเบิร์ตพยายามยื่นคำร้องขอให้ศาลพิจารณาใหม่ อย่างไรก็ตามศาลก็ได้ปฏิเสธคำร้องไป หลังเหตุการณ์ทุกอย่างจบลง ลูกๆทั้งสองคนย้ายไปอยู่กับพ่อของพวกเธอ หรือสามีเก่าของเอมิลี่ และทีมตำรวจก็คอยมาช่วยดูแลเด็กๆด้วยเช่นกัน ครอบครัวของเอมิลี่พยายามพูดถึงเอมิลี่กับเด็กๆทุกวัน เพื่อให้เด็กๆไม่ลืมแม่ของพวกเขา และในปี 2015 แองจี้เพื่อนสนิทของเอมิลี่ได้ให้กำเนิดลูกชายของเธอ และตั้งชื่อลูกชายของเธอว่าแอมเมอร์สัน เพื่อเป็นการระลึกถึงเอมิลี่ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของเรื่องราวในวันนี้ค่ะ ทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้กันบ้างคะ อย่างที่เห็นได้ว่าสุราของมึนเมาเป็นต้นเหตุของการขาดสติ และทำให้เรื่องที่สามารถแก้ไขได้ด้วยสติ จบลงที่การใช้กำลัง สุดท้ายแม่ก็ฝากให้ทุกคนดื่มอย่างมีสติ มีความรับผิดชอบต่อตัวเองและคนรอบข้างด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมและให้กำลังใจกัน สำหรับวันนี้เมย์ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ